ไฟหน้า ToyotaAltis ข้างขวา อันนี้ไฟรี
อืม
มาไหมมา สีอะไร
ไอ้เขียวกับขาวดำ
เขียวกับขาวดำเนาะเขียวกับขาว
อืม
ขาวดำ
นั่นแหละ
ไฟไฟรีเนาะ
อือฮึ
เออเดี๋ยวต่อไป อืม ไฟหน้าสีน้ำตาล มาไหมมาแล้วโอเคไหมน่ะ
มาแล้ว อืม
ไฟหน้ามาอ้าวไฟหน้าสีน้ำตาลหน้าข้างขวา ToyotaAltis แล้วก็ไฟเลี้ยวอ่าเดี๋ยวไฟเลี้ยวก่อนเดี๋ยว มาไหมไฟสูง
เดี๋ยว
อืมเลี้ยวให้
ไม่มาฮะ
เส้นไหนวะไฟสูงเอ้ยไฟสูงเส้นนั้นเออไฟสูงสีดำอ่ะ
สามเส้นเนี่ย
เออสามเส้นนั่นแหละ ใช่ไหม
มีห้าโวลต์มา
ขึ้นไหมไฟสูงไม่ขึ้น
ไม่ใช่แต่มีห้าโวลต์มาไม่รู้มันจะบอกอะไร
ไม่ใช่บ่
มีห้าโวลต์มา
อ้าวไฟสูงมาไหมเนี่ย
จริงๆฮะ
ไม่รู้ว่าไม่ขึ้น
ทางนู้นสีอะไรเมื่อกี้
ไฟสูงทางนู้นเหรอ ไฟสูงสีดำนั่นแหละสีดำ
ม่วง
สีนั่นแหละเออสีดำนั่นแหละไฟสูงเออ
ม่วงขาว เออไม่เห็นนะ ม่วงขาว
สีดำ มี
ไม่เห็นนะพี่
ปลั๊กไหนวะอันนี้ มีอีกเส้นนึงเหรอไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้ปัดน้ำฝน อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้อะไรนี่ นี่ฉีดกระจกว่าไม่แน่ใจ มีเสียบไปนั่นหนึ่งเสียบไปนั่นน่ะมันเข้าอ่ะ
หืม
เสียบไปที่ปัดน้ำฝนเนี่ยตัวเดียวกันหรือเปล่าเอามาดูดิ เนี่ยที่นี่น่ะ
ไหน
เนี่ยตัวเนี้ยใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเสียบผิดหรือเปล่าไม่รู้เออเนี่ยดูดิ เสียบที่น้ำฉีดกระจกอ่ะ
หลุดอีกต่างหาก หลุดอีกต่างหาก
เออมันเสียบไว้เฉยมันนานแล้ว แต่มันก็สองเส้นอยู่นะ เส้นนั้นอ่ะใช่ไหม หาไม่เจออะไรอย่างเดียว ถอดออกมา
มันต้องเป็นครอบดำอ่ะแต่ครอบดำมันหายไปอ่ะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยดูไฟรีดิ ให้ด้วยดูไฟเลี้ยวก่อนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้มันครบก่อนวางวางมิเตอร์ตก ไฟเลี้ยวด้วย
เอาไปเลี้ยวมาดิ
อ้าวไฟเลี้ยวข้างขวาไฟเลี้ยวข้างขวา
อันนี้อันนี้เมื่อกี้รีเนาะ
อืมไฟรีมาแล้ว
ดูดูสิ
อันนี้สองเส้นหรอนี่สองอันนี้ไฟหน้ามาแล้วอันนี้อันนี้ไฟหน้า
ไหน
สีน้ำตาลอ่ะไฟหน้าสีน้ำตาล
อันนี้มันพ่วงตามมามันจะไม่ตอบวะ
แดงแดงดำ เออ อันนี้ไฟเลี้ยวเอ้ยไฟไฟเลี้ยวอันนี้ไฟเลี้ยว
ไม่ ไม่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวกัน เออไฟเลี้ยวอยู่ที่อยู่
ไม่ใช่ไฟมาต่ำมาก
มาไหม
ไม่ใช่
เออไม่เลี้ยวอ่ะนี่ ขาดแล้วเหรอ
อันนี้ก็ไม่มา อันนี้มันคืออะไร
อันนี้เหรอเนี่ย
นี่แหละอันนี้รีไง
เออดีเนาะ
หายไฟสูงอ่ะ
ไปเลี้ยวเหรอ
ไฟสูงกับไฟเลี้ยวอ่ะ
ไม่รู้
คือบอกไอ้บ้าอันนี้เนี่ย
ไหนไอตัวข้างล่างกันนะ ลองวัดดูก็ได้ตัวเป็นไร ไม่แน่ใจถอดตัวนั้นออกไป มันอาจจะขั้วเหมือนกันก็ได้แต่สีอะไรนั่นดูสีมัน
คนละอย่างเลย
ไหนถ้ามันหล่นอย่างนั้นไม่น่าใช่หรอก
ขั้วคนละอย่างเลย ขั้วมันคนละอย่างเลย
ฝั่งนู้นสีอะไรไฟเลี้ยวเมื่อกี้น่ะ ถ้าสีขาวฝั่งนู้นน่ะ
เดี๋ยวพี่กดไฟร้านกระจกเลย เอาชัวร์ดิ
ไปทางไหนไฟร้านกด
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ามาไหมเนี่ย
ไม่มา
ฮะ
ไม่มา
โอ้ไม่รู้ตัวไหน
เออไม่ถึงหรือเปล่า
ขนาดเสียที่สวิตช์อีกก็ได้
ไม่มา
ดูเดี๋ยวไฟเลี้ยวไฟนี้ก่อนนั้นช่างมัน ไฟเลี้ยวทำไมไม่เห็นวะสายไหนเนาะ
หาหาไฟเลี้ยวไฟสูงไม่เจอเลย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มีกี่สายวะทางนี้เมื่อกี้
ทางนู้นน่ะมาครบ
เออนี่มาครบว่ะข้างขวา ไฟ ไฟเลี้ยวก็มีเหลืองกับดำอ่ะเหลืองดำอ่ะน่าจะเหมือนกันนะ
นั่นแหละมันควรจะเหมือนกันไงเอาดูไฟสูงไง
เออ
แดงกับขาวดำใช่ไหม
แดงขาวดำเหมือนกันไฟสูง
ไอไฟหน้า
เออไฟไฟหน้าเออไฟหน้าไม่ใช่ไฟสูงไฟหน้าน่ะ
อ่า
แดงกับขาวดำ
นี่มาดูไฟหรี่เขียวกับขาว
ไฟดี
ใช่ไหม
ไฟดีเขียวกับดำขาว
อ่า
ขาวดำ
แต่ว่าที่หายก็คือเนี่ยแหละไอ้
ไฟดีเหมือนกัน
เหลืองขาวดำกับไอ้
หายหายไฟ
ม่วง
หายไฟเลี้ยวกับ ไฟเลี้ยวน่าไฟเลี้ยวกับไฟสูงอ่ะน่าจะเป็นตัวนั้นแหละ ที่หายไปคือสีดำกับสีเนี่ยเนี่ยสีดำกับสี สีขาวอ่ะ
แต่สองตัวนี้ไม่รู้มันคืออะไร
เออนั่นแหละเนี่ยเนี่ยนี่เนี่ย นั่นแหละไฟสูง
ไหน
เนี่ยนะที่ถือ
นี่นะ
เออสีดำกับสีขาวนี่แหละไฟสูง เนี่ย เนี่ยสีขาวน่ะ
ไม่มีที่เปิดไฟสูงมันยังไม่มาเลย
มานี่สายมันขาดตรงไหนแหละอันนี้น่าใช่อยู่อันนี้ใช่อยู่อันนี้แหละไฟสูงใช่แล้วแหละ เพราะมันโดนแตก อืมไฟสูงสี
มา
มาฝั่งนี้มาเนาะเออ สูงมาทางซ้ายมา
แดงจุดขาวดำ
ไหนเออ
เนี่ยแดงจุดขาวดำ
นู้นมาวะทางนี้ทำไมไม่มาวะเออแปลก
สายมันหายไปทางไหนอ่ะปกติโค้ดสีมันต้องเหมือนกันดิ
ไม่รู้อ่ะอันนี้ก็ไม่เข้าใจ ต้องดู อันนั้นมันไหน
จะบอกว่าเอามาซ่อนไว้นี่หรือเปล่าไม่น่าใช่นะ
วัดดูดิเอาวัดดูดิเสียหายอะไรก็วัดดูไป อันนี้มันอันนี้มันไม่ขาดกูเอามาต่อเฉยดิ ไอ้สองเส้นนี้
เอ๊ะทำไมมันวิ่งมาทางนี้
เออนี่มันขาด แต่มัน อันนี้มันขาดกูต่อต่อเอา วัดดูดิเอา ไฟไฟสูง เอาไฟสูงวัดไป นึกว่าของเอ ไม่ขึ้นหรอก เออ
ไม่มา
ไม่มาไม่ขึ้น อืม
ไม่มา
ไม่ขึ้น
ไม่มา
นี่น่าเป็นของเอตัวเนี้ย เดี๋ยวนะไฟสูง ไฟสูงมัน
แล้วนี่มันของอะไรเนี่ย
นะ
อันนี้ก็ไม่มี
นี่ไฟสูงแล้ว
อะไรไม่มีมาเลย
มาไหม
ไม่มา
ไม่มาวะ
เป็นไปได้ยังไง
เออ ดูดูไฟ ดูไฟไอ้ไฟเลี้ยวใหม่ไฟรีใหม่ดิ ไฟหน้าเนี่ยไฟหน้าเนี่ยนี่มาไหม ดูไฟหน้าใหม่ดิทีดิเออเอา
มา
มาเนาะไฟหน้า
อืม
มาเนาะ
มา
เอาดินจิ้มข้างนอกนะจิ้มนั่นแหละ
ฮะ
เอาดินจิ้ม
ขึ้นทำไมอ่ะ
จิ้มตัวถังเลยนะ
ขึ้นไหม
เออมาไหม เออก็มาอยู่มาไหม
มา มา
ไหนเราจิ้มช้าดิ เนี่ยจิ้มตัวถังนี่ก็ได้นะ เอาจิ้มแล้วก็ได้เอา มาไหม
เดี๋ยวมันไม่ work อ่ะตัวถังมันลงกราวไม่มีเนี่ยอ่าทำไมมันไม่
ดูเอา มาเนาะไฟหน้าไฟหน้ามา ขาดไฟอะไรวะไฟ ไฟรีอีกทีดิ ไฟรีเส้นเส้นเล็กเออน่ะเส้นเล็กขึ้นไฟรี
มา
มาไหมไฟรีมาเนาะ ให้ให้ไฟสูงกับไฟเลี้ยว
อ่ะ
โอเคเนาะ ไฟสูงกับไฟเลี้ยวน่าจะมีอะไรต่อจากนู้นมานี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอ้ ไฟอัลติสโตโยต้าอัลติสครับ ยากหน่อย